ไปแล้วไปแล้ว เขาคนนั้นได้เด็ดมากระทันไปแล้ว
ไม่ได้รักนะคะ
ของตัวเองก็รักอะไรก่อน
ขอร้อง
ไม่เห็น มือไปโดนยังไงมาปุ้ยบริกล้องบริโฟกัสเลยอะ
ขอร้องอ่ะ
ถ่ายไปแล้วนิ้วนึงมือไปถึงอย่างมา แต่อีกอย่างแบบไปแล้ว คุณพี่ฉันกับ ภรรยาของเขาจะกำลังกลับบ้านนะฮะ <laughs> แล้วคนนี้คือใครก็อวดตัวอวดตัวอยู่เนี่ย <laughs> พี่สาวตนเอง อย่าเหยียบหญ้าไอ้ <laughs> อย่าอย่าเหยียบต้นข้าวสคุณพ่อสิคะ ให้นาทงน้อยเสด็จพ่อ ใบนัดว่ะ
มันเหลี่ยมตา
เธอเห็นไหม เธอจะไม่เห็นจะหรอกอุ้ยฉันจะให้เธอเหลี่ยมตาพูนเดียดพูนมักยาวเลย โรงงานจีนค่ะ โรงงานพี่จีน
อยู่มานี่สิ
ไปแล้วควันกลุ่มๆไปแล้ว
อันนั้นมาสิ
ชนชั้นนั้นเหรอนี่ไงมาเก็บมากระทันฮะ
เดี๋ยวเข้าไปว่องยวน
อยู่ใส่
มาทางนี้ค่ะ
หมุนค่ะหมุน
เข้าไปว่องตรงสวน
เออ เออปลงปงเลงปงเลงผุน ปุ้ยอยู่
นะ
นู่น พูนอยู่ใส่ปะ
พูดเพราะว่ามันไม่ถึง
ถือกล้องให้หน่อยได้ไหม ฝั่งนี้ก็เป็นตาแซบ เพียเห็นบ่
มันก็ไม่ค่อยอร่อย มันยังไม่สุกเท่าไหร่
เพียหน่วยเหลืองๆนะ
อืม
ของต้องอยู่ เออ
โอ้ยโห
เราก็ไม่ได้อ้วนนะอยู่ <laughs> ทำไม ทำไมเราชนกันแบบพิลึกพิลั่นแท้
แต่ว่างุงะหมวกเรา
ก็เอาออกเถอะ เพีย ชีวิตติดอุ้ยล้วนแล้ว ล่วงกระเก็บ <laughs> เก็บมากระทันใส่หมวกเพิ่น บ่มีหยังหรอก
ไม่เหี่ยคิดว่า
ล่วงไปแล้วหนึ่ง อีกหน่วยลูก ปอแปะ แปะ
ยังไม่แปะเลย
ยัง <laughs> มันยังไม่ล่วงละหันลงไปข้างล่างละตรงให้ตรงหน้า ไปค่ะ ไปหาเก็บดอกหัก มา ไปหาเก็บดอกรักมาใครต้องการรักแท้ คานคายดีกว่า ตาฝาด ก็ปลูกไปได้ ลมหน่อยนะจ๊ะ เสด็จพี่ค่ะ ผักแว่น กินกับแกงหน่อไม้ ใบน้อยๆนั่นล่ะ ไทยสับลาวขออภัยนะคะ เขาบอกให้เก็บยอดไปนำไม่ใช่หรอ ยอดมันก็เอานะคะว่า ไปทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ ยอดดอกรัก ฮะ ยอดไง ที่จริงก็ตัดเอาใบมันก็ได้แหละแต่ว่า เอาก็ง่ายกว่า แล้วก็ถ้ามียางก็จำจำดินไป แค่นี้ยางมันก็จะไม่โดนแล้วล่ะ มันต้องเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้อะใบมันอะ จำได้ว่าตอนนั้นเคยตอนมา ตอนมางานไอ้ แต่งเพื่อน เคยมาเก็บ อะไร ไปแล้ว มีคนตกหนองครับทุกคน ให้ช่วยอะไรไหมจ๊ะหญิง <laughs> แล้วผมจะข้ามไปยังไง ถามจริง ฉันจะข้ามไปหาได้ยังไง อองไปได้ไหม <laughs> นู่น วิถีทางการเดินของเราเราจะต้องอ้อมนะฮะ เพื่อความสุนทรี <laughs> เป้าหมายของเราคืออยู่ฝั่งโน้น ฉันเอาดอกรักมาฝากเธอ ไม่กล้องไม่โฟกัส กล้องฉัน ตายแดดตายน้ำไปแล้ว ไม่โฟกัสดอกรักของฉันเลยฉันอุตส่าห์เอาดอกรักมาฝาก เอฟ ซี มันไม่เห็นนะเธอ เอาดอกยูงก็ได้ นี่ รักแท้หาได้ไม่ยาก ทุ่งนา <laughs> อุ้ยมาทางนี้ก็ไปบ่ได้อีกอะอะไรวะ เออ บ้านเธอเรียกดอกอะไรเนี่ย เคเค นี่ดอกหัวงอก หัวงอกหัวงอก หลายคนอาจไม่เคยเห็นนะ บ้านเธอเรียกดอกอะไร บ้านคอยเอิ้นดอกหัวงอก แล้วใบมันมีประโยชน์นะแหว ควายร้อง โย ควายร้องถามอ่ะเอาว่ะ นู่น เห็นไหม ควายลองถามมึงหัวเลย เบิดแล้วบัดเบิดเธอเลยอ๋อฝูง นู่น ฝูงเพิ่นอยู่พุ่น พุ่นน่ะเอื้อ จิ้มตา ฝูงกำลังย่าง ผู้นี่สงสัยไอ้นั่น ลงแมบพี่ตมแล้วไม่ดูเพื่อนเราเออโดนเพื่อนทิ้ง หาตามซอกตามดึก นี่เขาเรียกว่า มะกอก อย่ามีอหย่างเลื้อยมาเด็กกูกรีดเด้ เลื้อยมานี่กูกรีดนะคะ แล้วก็มากอกในมือนี่แล้วโยนไป เบิดเลยติ ต้นนี้นู่นเอาไปใส่ตำ มะขุ่งส้มตำ มันก็จะขมๆปลาแรมปลาแรมแต่ก็แซ่บอยู่ เมื่อละปะ นอกจากฉันจะ เอาดอกไม้ไปฝากเธอแล้ว ฉันจะเอามาขอบมาฝากเธอด้วย ไปตั้งแต่แล้ว อุ้ย ยังอยู่กับต้นรักๆอยู่เลย เพราะว่าเมื่อนี้มีคนจมแน่นอนอะ ว่าเมื่อนี้มีคนจมแน่ ไปยนแท้ ไปสิได้ละแม่นดน เขาว่างั้นเลย ไป come back
เมื่อท่านทั้งสอง ไม้ปองเป็นคู่กันแล้ว หวังเป็นผัวทิพย์เมียแก้ว แน่แล้วก็คงสุขสันต์
没有人可以去等待，不知不觉的放开你，我们都没有那勇气，baby。I'm sorry, I'm so lonely。我们都没有错与对，找不到任何一个原因，没有理由的离开，baby。I'm sorry, I'm so lonely。
Yeah yeah，看见信息不是不想回你，只是我们的对话少了一些甜蜜。看似很正常的语句，但偷的距离，我不知道该怎么对你，也许是成长的关系。我每时每刻都告诉自己，我还是很爱你的，只是 lonely。不知道微信什么时候开始没有表情，你的上班时间多了，没有那么多的高兴。回想起来，刚开始的时间，两个人都在爱。都想办法离开，没有理由的。
没有人可以去等待，不知不觉的放开你，我们都没有那勇气，baby。I'm sorry, I'm so lonely。